และแล้วเสือมืดมาเท่ในละครวนาลีนะคะพี่ Poh Natthawut Skidjai ก็ต้องมาสะดุดกับคู่ปรับชั้นครูจ่าดับจำเปาะไม่ใช่ค่ะแต่เป็นเสือสอนพี่ออฟพงษ์พัฒน์ที่จับตัวนางเอกน้องมิวลักนาราไปแก๊งพี่ชัยก็เลยต้องตะลุยบุกป่าฝ่าดงเข้าไปช่วยแหมแต่งานนี้ใครบอกเสือสองตัวอยู่ถ้ำเดียวกันไม่ได้ก็เสือมืดเสือสอนเจอกันไม่กี่วันทั้งพี่ป๋อกับพี่ออฟนะคะก็กลายเป็นคู่ดูโอคู่ใหม่ซี้กันไปซะแล้วล่ะค่ะ
อ๋อนู่นนู่นยังเห็นอยู่เลย ห้ามไม่ทัน
ไม่ชอบป๋อแบบมีหนวดนิดหน่อยดูเข้มขึ้นดูหล่อนะหล่อแบบ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ไม่ถึงงั้นจริงๆจริงๆคือ
ไม่เอาไม่เอาอย่าคิด
พี่เป็นคนพูดตรงๆพี่เป็นคนพูดตรงเสือสอนเป็นคนพูดจริง
โอเค ครับครับครับ
มีสัจจะเพราะนั้นเราต้องพูดจากความรู้สึกไม่ใช่แบบว่าจะมานั่งโกหกกันบอกว่าหน้าตาดีชอบก็ต้องชอบ
อืม อืม
แล้วพี่ล่ะป๋อ
ผมก็เริ่มรู้สึก นิดนิดกับพี่แล้วล่ะ <laughs> เริ่มมีใจกันบ้างแล้ว
ป๋อยังไงเนี่ย
แล้วจริงๆเสือสอนเนี่ยคือเหมือนพ่อเหมือนแม่เหมือนคนที่จะมาสอนตัวเสือมืด
ตัวละครตัวนี้คือตัวละครที่เป็นโซ่เส้นหนึ่งที่ร้อยใจระหว่างพระเอกกับนางเอกนะครับเพราะ
อืม ใช่
ว่านอกจากหัวใจของสองคนซึ่งเป็นโซ่เส้นหนึ่งแล้วยังมีโซ่ของเสือสอนที่ไปเกี่ยวนิ้วก้อยไว้นะครับแล้วพอวันหนึ่งที่มันเริ่มจะขาดจะตึงจะขาดปุ๊บเสือสอนก็ยังแบบ
ครับ อืม เฮ้ยอ่า
นี่ ผมว่ามันเป็นอะไรที่น่ารักนะในมุมของละคร
ใช่